สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ พารวยเด้อครับผมวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน หกสิบแปด ครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขของ พ่ออุดรครับผมครับ พ่ออุดรเพิ่นจะมีแนวทางตัวเลขอยู่สองชุดเด้อครับผมครับชุด เลขคำนวณของเพิ่นเลยครับชุดสายด่วนครับพี่น้องเนาะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่ออุดรพี่น้องที่ก็จะเห็น ผลงานเลขสายด่วนของเพิ่นครับ งวดว่าหันก็เต็มเต็มครับพี่น้องเนาะเต็มเต็ม ครับงวดก้อนหน้านี้ก็มาเชียร์บ่ได้ลงนะครับผมเพิ่นมา อ่าส่งมาให้เป็นครั้งแรกครับผมเข้าสองศูนย์ครับ เนี่ยแหละครับพี่น้องเนาะล่าสุดก็เลยเอามาลงให้พี่น้องที่ได้เบิ่ง สี่คู่เข้าหนึ่งหนึ่งครับ เลขสายด่วนพ่ออุดรครับ เอาสำหรับแนวทางตัวเลขของพ่อในคลิปนี้เดี๋ยวไปรับชมรับฟังนำกันครับผม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตำลาวกับพ่ออุดร นำเชียร์ พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ
ครับนำเชียร์พารวยสวัสดีพ่ออุดรครับผม
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ครับพ่อนี่อัดคลิปเลยเด้อพ่อ
เอ๊ะโอ้โห
เป็น ตำลาวครับพ่อ
เอาเอาเอาครับผม ครับผม
โอ้ พ่อกับเพิ่งจะมาให้แนวทางได้อครับผมครับ
ครับ
พอ
ครับผม
อาอุดรก็จะมีแนวทางมาฝากพี่น้องซี่คือตำลาวครับพี่น้องเนาะ ครับ งบบังหันกับ
ครับ
เข่าสายด่วนนะพ่อเนาะ โอ้สุดยอดอีหลี
ครับ
เข้าสองรอบแล้วล่ะครับแต่ว่า
ก็
สองศูนย์บ่ได้ลงให้
ครับ
อัน พ่อพ่ออยู่อุดรเนาะ หรือว่าไปเรื่อยๆพ่อ
ครับผม
อืม
ไม่ตอนนี้ก็อยู่อุดรเลยครับทำสวนตัดแต่งต้นไม้ครับ
ทำสวน ครับ เป็นลานสวนครับผม
ก่อนหน้านี้ทำอยู่ที่อุดร ไอ้ศาลหลักเมืองอุดรครับ
โอ้ ศาลหลักเมืองนี่กับ
ครับแล้วตอนนี้ผมผมลาออกไง
ผลงานพ่อป่ะครับ ครับผม
ครับใช่ครับ
อืมสวยอยู่พ่อ
ครับ
เอาคลิปนี้ครับผม ถือว่าเปิดตัวเป็นทางการได้ครับพี่น้องปกติก็ได้มานำเสนอเอาประมาณ งวดสองงวดครับพี่น้องเนาะสำหรับเลขอาตำเล่าของพ่อครับ วันนี้ได้มาพูดคุยกับพ่อครับ
ครับ
อัน ที่ลงไปสายด่วนครับผมมี เอฟ ซี เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนำอยู่เพิ่นก็ อ่าส่งเงินไปให้พ่อครับผม
ฮัลโหลครับไม่ได้ ครับ
ครับ เอา ก็ตามกันต่อเลยพ่อบัดนี้
ครับ ขอบคุณมากครับขอให้ เอฟ ซี ทุกคนคนหมานะครับ
ครับพ่อครับผม
ครับผม
แต่ว่าเลขสายด่วนก็ยังได้เวลาเก่าบ่พ่อ
ครับได้เวลาเก่าครับ
อืม
ถ้าว่าได้ได้เร็วผมจะส่งให้เร็วๆครับ
ครับพ่อก็คือบ่ได้บ่ได้ให้อันบ่ได้บ่ได้ได้ไว้เด้อครับผมครับถ้าได้ไว้พ่อก็จะให้ก่อนครับพี่น้องเนาะครับแล้วมามามาลุ้นกันว่ามื้อนี้จะได้จักโมงครับผมเอามาเลขคำนวณพอก่อนก็ได้ครับผม
ครับ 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 ครับคำนวณก็มีเอ่อสองกับสามครับ
อันนี้เป็นบนล่างนะพ่อเนาะ
เด่นสองกับสาม
สองกับสาม
ครับบนล่างครับ
ครับ
ครับเน้นไปที่สองครับ
เน้นไปที่สองครับผม
ครับผม
ครับชุด
สองตัวจุดสองตัวครับ
สองตัวบนล่าง
ครับ
ครับพ่อ
มีเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดแปดสอง
เจ็ดสองแปดสอง
ครับ
สองคู่พ่อ
สามสอง
สามสอง
สามสองสามสองสามแปดครับ
สามแปดสามสองสามแปด
แล้วก็แล้วก็สามเจ็ดสามเจ็ดกับเจ็ดแปดครับ
สามเจ็ดเจ็ดแปดครับพี่น้องเนาะ
ครับผม
พ่ออุดร
ตัวเน้นก็มีเจ็ดสองแปดสอง
เจ็ดสอง
สามสอง
ครับ
สามเจ็ด
เจ็ดสองแปดสองสามสองสามเจ็ดครับ
ครับตัวรองก็มีสามแปดกับเจ็ดแปดครับ
ครับพ่อตัวเดิมแล้วครับผมแปดเจ็ดเจ็ดแปด
ครับ
เป็นตัวร่อง
ครับ
นี่คือ
ก็
ชุดคำนวณ
น่าจะเข้าอยู่ตอนที่ออกสองสองสองหกใช่ไหมได้อีกงวดก็ออกสองหกเนี่ยผมว่าจะส่งให้อยู่
อ๋อชุดคำนวณนี่ใช่ไหมพ่อ
ครับใช่ครับมันเข้า
ครับ
ตลอดเลยเนี่ยเข้าตั้งแต่ตอนที่ส่งให้ดูว่าสี่เก้าเก้าสี่นะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าทางบ้านผมมันมันออกแต่ไอ้สี่เก้ากับสี่เนี่ยคือไม่ได้ครับต้องเป็นเลขหน้าครับ
อ๋อต้องเป็นเลขหน้าสุดเลย
ครับอย่างที่แล้วเนี่ยอันหนึ่งหนึ่งน่ะพ่อไม่ได้นะ
ก็โอ้เข้าใจ ครับครับโอ้เข้าใจแล้ว
พูดได้ปะเนี่ย
ได้พ่อไม่เป็นไรครับผม
นะครับ
ก็คือ
อ่า
มีมีเขาเรียกว่าดูเอาตัวหน้าสุดเลยก็มีครับ
ใช่ครับตัวตัวตัวหน้าสุดแล้วก็หลังสุดครับตัวตรงกลางไม่ได้
มี มีดูสองแบบ ครับผม
ครับ
ว่าหันหนึ่งหนึ่งพอไปได้เด้อครับผมจะเป็นสิเป็นได้อีกในในส่วนหนึ่งครับพี่น้องเนาะส่วน
ครับ ครับไปได้ ครับ
ที่ว่าเพิ่นเล่นเอาที่ตัวกลางครับผม
ครับ
เอา
ได้สามตัวเอาไหมครับ
เอาอยู่พ่อ
ก็มีเจ็ดแปดสอง
เจ็ดแปดสอง
ครับ
ครับพ่อ
มีสองชุดครับมีสองชุดมีสองสามเจ็ด
สองสามเจ็ด
ครับผม
นี่แหละครับผม
ตัวเน้นเจ็ดแปดสองครับ
เจ็ดแปดสอง
ครับผม
แสดงว่าสองศูนย์นี่ได้ไหมพ่อ เขาให้ไหม
ได้อยู่ครับเขาออกบนบนไง
โอ้โอ้ใช่ใช่ <laughs> ลืมไป ถ้าออกล่างนี่ไม่ได้นะพ่อเนาะออกล่างต้องเป็น
ครับ ไม่ได้ครับ
หน้าสุดเลยเข้าใจแล้วพ่อ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้แบบที่ผมเห็นว่าเลขมันออกตัวตรงเนี้ย ผมไม่ได้แต่อยากให้ เอฟ ซี ได้นะครับ
ครับก็รอเหมือนเดิมพ่อครับรอเหมือนเดิม
ก็เลยส่งให้ดูครับ ครับผม
เลขสายด่วน
ครับผม
ถ้าได้ก่อนหกโมงก็จะส่งให้ก่อนเด้อครับผม
ครับ ครับได้ครับผม
เอา คลิปนี้ก็จะเป็นเลขคำนวณของพ่อชุดนี้ก็เข้าดีเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวเอาไปเบิ่งพิจารณานำกัน ครับ รอ ชุดที่สองคือคือสายด่วนครับพ่อเนาะ เก่ามาเชียร์กะสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับผม ครับผม
ขอบพระคุณพ่ออุดรครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี
เอาครับพี่น้องครับผมตำลาวพ่ออุดรครับเป็นชุดคำนวณของพ่อครับส่วนสายด่วนถ้าเพิ่นใดมาไว้เพิ่นจะ ส่งให้กองมาเชียร์กองมาเชียร์สิฟ้าวลงได้ครับผมครับที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ประมาณหกโมงครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะลงคลิปกับหกโมงครึ่งครับเอาที่เบิ่งเลขคำนวณพ่อก่อนเด้อครับผมนี่ พ่ออุดรครับผม ตำลาวพ่ออุดรสิบสองพฤศจิกายนหกสิบแปดวิ่งบนล่างสองกับสามเน้นสองครับ สองตัวมีเจ็ดสอง แปดสอง สามสอง สามแปด สามเจ็ดและเจ็ดแปดครับผม พอเน้นที่เจ็ดสอง แปดสอง สามสอง สามเจ็ดครับ ชุดสามตัวเจ็ดแปดสองและสองสามเจ็ดครับ นี่แหละครับผมนี่คือชุดคำนวณครับผม อ่าบ่แม่นชุดสายด่วนนะครับผมสายด่วนสิเป็น คำๆครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นส่งให้อีกทีนึงครับเดี๋ยวก็มาเชียร์สิฟ้าวลงให้พี่น้องที่ครับ คลิปหน้าก็จะเป็นร่วมเซียนครับพี่น้องเนาะร่วมเซียนเจอกันต่อครับผม ที่เด็ดแต่ละสำนักครับพี่น้องครับผมเอาถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับน้ำเชียร์พารวยในเด้อครับผม กดติดตามนำครับพี่น้องเนาะจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆครับผมกับน้ำเชียร์พารวยตำลาวสองทุ่มครึ่งครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ